สวัสดีค่ะ มาเจอกันตอนเย็นนะคะ เมื่อเช้านี้ จุ๋มทำคลิป เกี่ยวกับการไป ชม บ่อเลี้ยงปูเลี้ยงปลาของคุณป้านะคะ ที่อยู่คุ้มสีทอง ว่าจะเป็นยังไงบ้าง จุ๋มทำคลิปเอาไว้นะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปชมด้วยนะคะ ติดตามด้วย แล้วก็คลิปการใช้ชีวิตประจำวันในวันนี้นะคะ ว่าจุ๋มทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ จ้ะ ตอนนี้กำลังให้น้ำปูนะคะ
เอามาอย่างไปคิดเปิด
น้ำมันไม่มีอ่ะพ่อ
เอาอย่างนี้
น้ำปูมันลดลงไงเห็นไหม ก็เอาเพิ่มให้มันเต็มๆนะพ่อ
มันเน่าไป
ไม่เน่าแต่ก็เพิ่มน้ำไปเรื่อยๆไง ให้เพิ่มออกซิเจนให้มัน ไม่เป็นไรพ่อเปิดเปิดก่อนมัน โอ้ยอย่าเปิดแล้วอย่างนั้นปูตกใจ
โอ้ย
วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ พี่โฟนก็ทำหน้าที่ของเกษตรกรอย่างสมบูรณ์แบบ อ่า หนุ่มน้อย ไฟแรงเรื่องการเกษตร ตอนนี้กำลังจะขุดดินไปทำอะไรนะ
ยกโคก
ยกโคกปลูกปลูกมังคุด
กับปลูกทุเรียน
กับปลูกทุเรียนไม่รู้จะได้กินลูกหรือเปล่า แต่คุณแม่กับพ่อก็ลุ้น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 นะคะ ชมพู่ด้วย พี่โฟนบอก ตอนนี้ที่บ้านหญ้ารกมากนะคะ ตอนนี้ก็รอลุงเทิงให้มาตัดให้ แต่ตอนนี้ลุงเทิงคิวยาวมาก ก็ปล่อยให้มันรกๆไปก่อนนะคะ ก็ทำใจหน่อยช่วงนี้ อ่า พ่อกับลูกตัดไม่ไหวนะคะ <laughs> เนื้อที่มันเยอะมาก ลุงเทิงเขาชำนาญ ในเรื่องพวกนี้ก็จะให้ลุงเทิงมาเป็นคนตัดหญ้าให้นะคะ ตัดหญ้าแต่งสวนให้ อ้าว พ่อก็มาช่วยด้วยแล้ว สองหนุ่มสองหนุ่ม
แต่คนเห็นเลยพ่อทำตามเลย
เอาหันหน้ามาดูสิ โอเค โอ้ย ลูกตัวเบ้อเร่อเลยดูดิ คุณพ่อตัวเล็กนิดเดียวไปยืนอยู่กับโพนอืม ตอนนี้ก็ล้างบ่อปูบ่อที่สองเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังให้ผลเทียม
ทุเรียนลูกนี้ให้พ่อ
สาเหตุที่มันเน่าเพราะว่า พ่อปุ้ยแอบเอาอาหารหัวอาหารมาให้มัน <laughs> แล้วก็ปูมันกำลังลอกคราบ อืม มันลอกคราบทั้งชุดเลยนะคะ เอามากินทุเรียนอวดหน้าบ่อปูแล้ว อืมแสบบออีพ่อ เลย กินบักทุเรียนอ่างคักเนาะ
เอาลูกไส้ซื้อมาให้กินไหม ลูกไส้
<laughs>
โคกซื้อมาให้กิน
เออเหรอ น่าภูมิใจเนาะ ซื้อทุเรียนมาให้พ่อกิน รู้ว่าพ่อชอบกินทุเรียน อ่า ตอนนี้กำลังมี
ไอ้โฟนน่ะมันชอบ
อ่า ตอนนี้กำลังมีความสุขกับการดูผลเทียมนะคะ ลงในบ่อปู อ่า บ่อนี้นี่จะสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ปูมันชอบ มีทั้งปูเล็กปูใหญ่ บ่อนี้มีแต่ปูกำลังจะเป็นหนุ่มน้อย
อร่อย
ถอดคราบแล้วนะคะ วันนี้เป็นปูนิ่มแล้วนะคะ บ่อนี้ อ่า แม่จุ๋มกับพ่อปุ้ยก็ช่วยกันเปลี่ยนน้ำนะคะ อ่า โอ้ย ปูมันดีใจมาก ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำนะคะ ใกล้ๆเห็นไหมคะ บ่อนี้พิเศษ มีผลเทียมพิเศษนะคะ เฉพาะของบ่อมันเลย อ่า สงบนิ่งมากบ่อนี้นะคะ จนพืชน้ำเขียวขจีสวยงาม อืม เห็นลูกปูตัวเล็กๆอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้เยอะยังไม่โตนะคะ ปัญหาอุปสรรคในการเลี้ยงปูอย่างหนึ่งนะคะ ต้องระวังก็คือมีเอ่อตัว เหมือนอะไรนะพ่อกบหรืออะไรนะพ่อกบหรืออะไรนะ ลูกออสใช่ไหม ลูกออสมันมากินปูเล็กนะคะ มีคนบอกว่า อ่า ลูกออสมันเป็นอาหารปูแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ มันเป็นตัวที่มาแย่งอาหารจาก ไอ้ตัวที่จะมากินลูกปูตัวเล็กๆเรานะคะ ต้องตักออก วันนั้นแม่จุ๋มตักออกตั้งเยอะนะคะ บ่อหน้าบ้านค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะคะ อ่า มาทานกาแฟยามเช้าด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มี ขนม ทุเรียนแล้วก็ผลไม้แล้วก็ อันนี้มะม่วงกวนจาก ป้าอ๋อย
เนี่ยมันลอกขาดมือ
ป้าอ๋อยเอามาฝากนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะอร่อยมากเลยนะคะขอบคุณป้าอ๋อยมากนะคะ ทุกคนสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดียามเช้าวันนี้พ่อปุ้ยล้างบ่อปูนะคะปูกำลังอ่าลอกคราบกลายเป็นปูนิ่มอ่าค่ะ ตอนนี้ก็ขมักเขม้นใหญ่เลยนะคะ อ่า พ่อปุ้ยก็ขยันมากเลยนะคะกำลังล้างบ่อปู อ่าบ่อปูบ่อที่สองนะคะเป็นบ่อที่ลูกที่เราเพาะเอง ตอนนี้ก็โตมากแล้วนะคะมันก็ ลอกคราบพ่อปุ้ยเข้าใจว่ามันตายแต่จริงๆมันไม่ตายนะคะ สวัสดีค่ะโอ้ยหล่อจังเลยวันนี้ <laughs> ตื่น ตื่นแต่เช้ามากินทุเรียนกินตอนกลางคืนไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันจะอ้วนนะคะน้องโฟนบอกว่า พ่อกับแม่ต้องทานตอนเช้า ถ้าทานทุเรียนนะคะ อ้ำอร่อยหรือเปล่าพี่โฟน อ่า แซ่บโอ้ยดูกางเกงนะ งานที่บ้านคุณป้านะคะคุณป้าจะเลี้ยงเอ่อกบ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของกบนะคะเราเลี้ยงในถังน้ำแข็งนะคะเดี๋ยวเอาถังน้ำแข็งให้ดูนะคะ <laughs> ดูเจ้าของฟาร์มหัวล้อใหญ่เลยถังน้ำแข็งสวยสวย แต่โทษทีนะคะถังน้ำแข็งเงินล้านเงินหมื่นเงินแสนนะคะจะบอกให้นะคะ อย่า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 หัวเราะนะ <laughs> เออถังดีๆเขาไม่เอามาทำนะคะคือเขาเอาถังที่มัน เอาถังที่มันที่เขาไม่ใช้แล้วเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์โดยการเอามา อ่าเก็บพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ของของกบ กบตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่กบหน่อยแม่จุ
ค่ะเดี๋ยวนะคะนี่ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะคะเท่าฝ่ามือเลยค่ะนี่อันนี้ยิ่งใหญ่นะคะ เบลอเลยนะคะค่ะ ใส่น้ำสะอาดสะอาดมันก็จะอยู่ได้แล้วก็ใส่ตะแกรงอันนี้นะคะ ค่ะ อันนี้คือ เอ่อนวัตกรรมของคุณป้าในการเลี้ยงกบ ค่ะ อันนี้ลูกออส ภาษาอีสานบ้านเท่ากับหวกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่านี่อันนี้ก็จะเป็นบ่อปูน อ่ากว้างหนึ่งเมตรนะคะ ยาวสองเมตรนะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกออสตัวเล็กๆนี่กำลังเพาะพันธุ์อยู่นะคะ ลูกออส อ่า นี่คุณทีนี้คุณป้าบอกว่าให้มาถ่ายดูเอากบน้อย อันนี้กบน้อยเอาไว้ในถังน้ำแข็งเหมือนกันนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะพอมันโตหน่อยเราก็จะเอาลงบ่อ นะคะ เยอะมากเลย อืมเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อถังน้ำแข็งมาเพาะพันธุ์ อื ใส่หัวอาหารให้มันทานด้วยนะคะ คุณป้าเราต้องเปลี่ยนน้ำยังไงคะเนี่ย
ฮะ
เราต้องเปลี่ยนน้ำจังไหนเนาะนี่
แล้วก็เปรี้ยวที่กันกับถังนั่นแหละ
โอ้เหรอ
ดึงตัวนี้ขึ้นแล้วแข้งลงมา
โอ้นี่นวัตกรรมของคุณป้านะตรงนี้นะคะ
เออ
นี่ ดึงออก
ทำปิด อันนี้เฮ็ดเอง
อ่าคุณป้าทำออกแบบเองเด้อนี่
นะที่นี่กบน้อยมันต้องให้มีน้ำแต่มันขาดน้ำบ่ได้เราต้องปิดปิดแล้วก็น้ำใส่
นะคะ อ่า อ่า เป็นที่ระบายน้ำไอ้น้ำแข็งนะคะ น้ำที่มันละลายนะคะ นี่คุณป้าก็จะเอาฝาจุกขวดน้ำอัดลมใช่ไหมคะ เอามาปิดมีไม้ด้วย อ่าเนี่ย คุณป้าอยู่บ้านคนเดียว
แล้วก็น้ำใส่
ก็จะเลี้ยงกบ เลี้ยงปูนา อันนี้แมงสดิ้ง คุณป้าก็เลี้ยงแมงสดิ้งอีก ตอนนี้คุณป้าเลี้ยงอะไร เลี้ยงปู เลี้ยงแมงสดิ้ง เลี้ยงจิ้งหรีด เลี้ยงจิ๊บโป่ม จิ๊บโป่มเขาเรียกอะไรจิ๊บโป่มบอกเขาเรียกอะไรนะ
นี่ใช่
ไม่ตัวจิ๊บโป่มน่ะ
โก ยิ่งโก
เออจิ้งโก่งนะคะ ค่ะ นี่คุณป้าเลี้ยงเยอะเลย
แต่ว่าน้ำน้ำใส่น้ำใส่นี่
นะคะ อ่า อันนี้คืออาหารของของจิ้งหรีดเหรอคะ คุณป้า
อันนั้นโตมัน
อ๋อ
เอาเลี้ยงก็น้ำแข็งกัน
อืม อันนี้ก็เลี้ยงใส่ถังน้ำแข็ง แล้วก็มีตะข่ายครอบนะคะ ทุกอันจะมีตะข่ายครอบหมดเลย อ่า คุณป้าแต่ละวันก็ จะ มีความสุขกับการได้ดูแล
นี่ทั้งน้ำแข็งเอามาเฮ็ดใส่จิ้งหรีดใส่กัน
อ่าสัตว์เศรษฐกิจ โอ
ตี้แม็กใส่
โอ
ตีใส่แล้วก็เวลาปิดก็ปิดป้องกันบ่ให้นกบ่ให้หยัง
้ โอ้ สุดยอดเลย อันนี้ อันนี้ อันนี้ซื้อมาจากไหน
เอออยู่บ้านเราก็เยอะแยะ
เหรอเขาเรียกอะไรคะ
ตีนกับแก้
เออ ตีนกับแก้วะซานคุณยายว่า แล้วก็เราก็มา
นี่ที่เขาติดกระเป๋าอย่างนั้น
เราก็มาออกแบบทำนะคะ แล้วก็
เออ
อ่า มันก็จะปิดโดยออโต้นะคะ โอ้ ดีมากเลย เดี๋ยวจะเอาไปทำที่บ้านนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูบ่อ บ่อปู คุณยายเอาปูนามาเลี้ยง อันนี้เอาปูนามาเลี้ยงนะคะ ปูนาประมาณประมาณยี่สิบตัว อยู่ในนี้นะคะ วันนี้คุณยายก็ให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ จอกอะไรคะเนี่ยที่คุณยายให้เนี่ย
จอก
ฮะ
จอกอีหยังแล้วบอกว่าจักหุ่นตะวันจอก
<laughs> เออมันมันจะดูดซับสาร ฟอกฟอกออกซิเจนให้กับปลาด้วยนะคะ อันนี้จะดีมากสวยอะไรเขาเรียกว่าจอกดอกกุหลาบ อ่า รู้แล้ว
เหรอ
จำได้แล้วค่ะ
นี่บอก
มันจะช่วยฟอกออกซิเจนนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณป้าจะตักปูนาขึ้นมาให้ดูนะ คุณป้าไปเก็บมาจากทุ่งนานะคะ ไหนดูซิ
นี่
โอ้ยปูนา
อืม มีหอดหอย
ป้าโถ
อืมพอกระทิมหอดหน่อย
โอ้
นี่ยังหลายตัวเด้
ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดาโอ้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 สุดยอดสุดยอดนะคะ
เฮ็ดเล่นไปสลับพ่อได้ม่วนได้เบิ่ง
ลองไปทำดูนะคะ
ยังมื้อแลงหาใต้ไฟมาเบิ่ง
ป้าโถ ไหนดูสิ โอ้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 มือถือหล่น
ตัวนี้อ่อนแล้วนี่
อืม โอ้อันนี้ปูมันจะลอกคราบนะคะ
ฮะบ่แม่นมันเฒ่าแล้ว
เดี๋ยวมันจะ เอามันเถ่าบ่
เออมันเฒ่ามันเบิดอายุมันก็ตายอืมมันเฒ่ามันเฒ่ามันเบิดอายุมันก็ตาย
โอ้ภาษาอีสานมันเถ่า อ่า อ่าฮะอ่าฮะ เอาโยนทิ้งเนี่ยมันเถ่า เอาดูดูนะคะ นี่ นี่แหละค่ะคุณป้าเนี่ยเป็นคนที่ให้จอกแหนจุ๋มไปนะคะ
นั่น
เอามีลูกออสด้วยนะคะ ลูกออสคุณป้ามันจะไม่กินลูกปูเหรอ
เอาให้มันกินหัวเกียรตาปาดขาเงา
เอาให้ เอาแล้วแล้วลูกไอไอไอตัวนี้มันจะไม่กินลูกปูตัวเล็กๆเหรอคะเวลาลูกปูมันไข่
เอา บอ
มันออกตัวเล็กๆมา
จัก มันบ่กินหรอกมันจะปูกิน
อืมคุณป้าว่า
ตามอันใดสิกินก็ปล่อยมันกินกันอยู่นี่นี่ล่ะ
อ่าคุณป้าว่าอันใดที่กินก็ปล่อยให้มันกินว่าซั่น
ปล่อยมันอยู่นี่นี่เลย
ค่ะ อ่า อันนี้คือบ่อปูอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็อยู่ได้แบบร่มเย็น ปูเวลาตอนกลางคืนมันก็จะมาลอยอยู่บนอ่าจอกแหนนะคะเพราะจอกแหนมันเยอะมากเลยนะคะ
ขึ้นมาเกาะเกาะขึ้นมา
มันก็จะมาลอยคออยู่ข้างบน ถ้ามันร้อนมันก็ลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ ค่ะ
มาลูกมาอยากกินขวบปูก็มาจับอยู่นี่
นั่นลูกอยากกินขัวปูก็มาจับอยู่นี่ว่าซันเดี๋ยวไปทำปูดองนะ
อยากกิน ตำมะฮุ่งก็มาจับ
คุณป้าเอาปูไปส่งหนูเด้อหนูจะไปทำปูดอง
โอ้ยว่าได้เรียกหลายปานนั้นเรียกไว้ถ้าเบิ้งหน่อยๆ
<laughs> หนูทำปูดองอร่อย หนูจะทำขาย
เออ
ใครจะสั่งก็มาสั่งนะคะ
เอาอีหยังใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกสูตร เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังอ่า
เฮ็ดตั้งแต่
อันนี้บ่ออะไรคะ
อันนี้บ่บักหอย
อันนี้บ่อบักหอยวาซาน
หอยจูบ
หอยจูบ หอยโข่งหอยโข่งหอยจูบ นี
ผู้ใดโตน้อยมั่นกากสากอยู่เห็นบ่
เอ่อตัวเล็กมันกากซากวาซานกากซากภาษาอีสาน
เยอะ
เยอะมากเลย
นี่ โตน้อยๆสิมันออกไหม
อืม ภาษาอีสานเบาเจ็บเด้อกากซาก
อืม อืม
โอ้อันนี้หอยขมนะ คุณป้าเขาเลี้ยงทุกอย่างนะคะ เป็นเป็นอาจารย์สอน
ปล่อยไว้สมมุตินั่งไปตามเรื่อง
เป็นอาจารย์สอน เราได้ เพราะว่าเลี้ยงมานาน มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเพื่อนได้นะคะ เวลาจะมีปัญหาอะไรเพื่อนก็จะแนะนำค่ะ อ่า อันนี้อันนี้เลี้ยงเลี้ยง จอกดอกกุหลาบเอาไว้นะคะ คุณป้าบอกว่าจะเลี้ยงปลา ลูกชายก็ยังไม่เอาปลามาให้สักทีนะคะ ก็รออยู่ตอนนี้ก็ เลี้ยงเอาไว้ให้น้ำมันเย็น สวยมากนะคะ วันนั้นคุณป้าก็ตัดต้นหม่อนไปให้นะคะ จุ๋มก็จะเอาไปปลูก
มีหมากมันอยู่ได้มาจุ่มที่วัดเดียวนี่เก็บไปกิน
ปลูกมันออกมันมันออกนั่นแล้วนะคะ ลูกหม่อน เอาไปทำน้ำปั่นนะคะ ตอนนี้จุ๋มก็กำลังปลูกอยู่คุณ
กินเป็นว่าแม่
กินเป็นจ้าคุณยายนี่ลูกหม่อนนะคะ ลูกหม่อน อันนี้ลูกหม่อนอ่าลูกหม่อนนะคะ ค่ะ ลูกหม่อนนี่คุณยายตัดให้นะคะ ตัดต้นมันให้แล้วก็เอาไปเสียบ ตอนนี้มันกำลังแตก แตกใบแล้วนะคะ จุ๋มเอาไปปลูกประมาณห้าต้น ก็ ก็จะรอลุ้นๆว่ามันจะรอดไหม นะคะ โอเคค่ะ อ่าโอ้เงินแสนเงินล้านนะคะนี่ ค่ะ ทำเงินได้เยอะแล้ว เลี้ยงลูกจนโตเรียนมหาลัยเลยนะคะ คุณป้า สุดยอดเลยนะคะ ค่ะ โอ้ยลืมดูนะคะ คุณป้าปลูกต้นองุ่นด้วย อ่า อันนี้คือนั่งร้านองุ่นนะคะ แล้วก็ต้นเสาวรส แต่พอดีเสาวรสมันสูญพันธุ์แล้วเออ
บ่บ่เสาวรสบ่ทันมี ปีนี้บ่เอามันหลายโพดในมันน่ะ
โอ้อันนี้แล้วมีผักอะไรนะมะระใช่ไหมคะเนี่ย มีมะระขี้นก ปุ๋ย
มันกินน้ำกัน
ใส่ปุ๋ยงามมากทีนี้มะระขี้นกใบเบ้อเร่อเลยนะคะ เท่าฝ่ามือของจุ๋มเลยนะคะ ลูกมันก็น่าจะใหญ่มาก อันนี้คือต้นองุ่น นี่คือองุ่นนะคะ คุณบ้านคุณป้ามีต้นองุ่นด้วยนะ ไม่ธรรมดานะคะ เอาปลูกไว้ดู คุณป้าบอกว่าปลูกไว้ดูนะคะ มันสวยมาก สวยจริงๆ ปลูกยากไหมคะคุณป้า องุ่น
แล้วแล้วไปซื้อเขามาต้นละสองร้อย
ค่ะ เพื่อนๆชมแล้วก็เป็นยังไงบ้างก็ ไม่ว่ากันนะคะ ตอนนี้มือใหม่มือใหม่กำลังหัดทำ YouTube นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง พัฒนาการในการเลี้ยงปูเลี้ยงปลา เลี้ยงหอย แล้วก็อื่นๆอีกมากมายในการทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ของครอบครัวจุ๋มนะคะ จุ๋มก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามช่วยดูให้ด้วยนะคะ อาจจะไม่ ยังไม่ดีพอ ก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆ ให้มันดีมากกว่านี้นะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ช่วงไปดูงานที่ <coughs> บ่อปูบ่อปลาของคุณป้าที่อยู่คุ้มสีทองที่เกริ่นไปเมื่อกี้นี่นะคะ อาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้าง เดี๋ยวคุณป้าแล้วก็เดี๋ยวคุณยายบ้างบางทีมันหลงหลงลืมลืม วัยทองวัยทอง ก็ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงติดตามคลิปหน้าของจุ๋มด้วยนะคะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ของชีวิตของคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ อ่า ไม่ใช่คนดัง ไม่ใช่ดารา ไม่ใช่อะไร แต่ว่าเราก็ติดตามกันได้นะคะ ดูกันได้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ ค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย